หน้าหล่อๆ สีขายดีมาอีกแล้วครับ สีนี้เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่คุณลูกค้าชอบมากๆนะครับ มาทีไรนะครับ อยู่ไม่เกิน 1 อาทิตย์แน่นอน คันนี้นะครับเป็นหน้าใหม่ด้วย รถปี 23 จดทะเบียนปี 24 เลยนะครับ กับเลขไมล์แค่ 20,000 กิโลนะครับ รับประกันศูนย์ยังอยู่ครบหมดนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้เฮียหมูเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ Entry เกียร์ธรรมดารถคันนี้เดิมๆเลย เดิมล้อเดิมสีเดิมทั้งหมดทั้งคันนะครับ มาดูรอบคันกันนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ 20,000 โลไม่ต้องห่วงเลย ช่วงล่างเป็น Superflex แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็เดิมๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการ 4 ประตูมาดูภายในกัน ภายในก็ยังคงเป็นสีดำนะครับ ตัว Entry ก็ ภายในแบบนี้เบาะยังเป็นกำมะหยี่นะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะครับ 1 เกียร์ถอยหลังนะฮะความใหม่ของเขาเป็นไงครับพลาสติกนี่ยังอยู่ครบหมดนะครับ 20,000 โลไม่ต้องคุยเยอะนะครับ นี่เลยนะครับ เพจรถปี 23 คันนี้จดทะเบียนปี 24 กันไปเลยนะครับ เลขไมล์แค่ 20,000 กิโลนะครับ ใครที่กำลังตามหา 4 ประตูนะครับ ลืมบอกราคา คันนี้เฮียหมูขายแค่ 655,000 เท่านั้นนะครับ ราคาสบายกระเป๋ามากๆนะครับ 655,000 คุณได้รถแบบนี้นะครับลืม ใครที่อยากดูรถตัวจริงนะครับที่ SC Used Car เราตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เครดิตดีอนุมัติภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ รอรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับรถ 4 ประตูเฮียหมูยังมีในสต็อกอีกเยอะมากๆนะครับ ใครที่มองหารีโว4 ประตูตัวยกสูง มาที่นี่คุณไม่ผิดหวังแน่นอนเฮียหมูจัดให้ครับ